สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Carnatomy ช่วงโสภิรัชญาพามูค่ะ เชื่อว่าหลายคนนะคะ เวลาขับรถเนี่ยก็คงอยากจะต้องการสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาไว้ในรถเพื่อเป็นการบูชา หรือว่าคอยเตือนสติเราในขณะขับขี่ยานพาหนะใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะที่เราได้มาเนี่ยเป็นในลักษณะแบบต้องตั้งวางแบบนี้นะคะ เราจะมีวิธีการเลือกที่ตั้งวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราอย่างไรให้ปลอดภัย วันนี้นะคะก็เลยจะมาแนะนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ควรบูชาไว้ในรถ รวมไปถึงวิธีการตั้งวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในรถให้ปลอดภัยมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องดูขนาดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะนำมาบูชาด้วยนะคะ ว่ามีขนาดที่ใหญ่เกินไปไหมหรือว่ามีส่วนมุมไหนเนี่ยที่แหลมคมเกินไปหรือเปล่านะคะ อย่างองค์นี้นะคะคือพระพิฆเนศที่จูนได้นำมาเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือท่านก็คือมีขนาดกำลังดี แล้วก็ไม่มีส่วนไหนที่แหลมคมที่จะสามารถทำอันตรายเราได้ ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุในการที่ลื่นตกลงมานะคะ แล้วก็ถามว่าทำไมจะต้องมีขนาดที่ไม่ใหญ่โตเกินไป ก็เพราะว่าเวลาที่เรานะคะตั้งวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หน้ารถแบบนี้นะคะ หากว่าใหญ่เกินไปก็จะสามารถบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นได้นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะที่ต้องคำนึงเลยก็คือตำแหน่งในการจัดวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะนิยมวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไว้ที่หน้าคอนโซลรถก็คือตรงกลางแบบนี้ถูกต้องไหมคะ แต่ว่าเราจะไม่นิยมนะคะที่บางคนเนี่ยวางไว้ตรงนี้ หรือว่าทางด้านของฝั่งผู้โดยสารนะคะ เพราะว่ามันจะบดบังทัศนวิสัยได้ คนส่วนใหญ่นะคะ ก็เลยนิยมตั้งวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ที่ตรงกลางแบบนี้ก็เพื่อไม่ให้บดบังทัศนวิสัยแล้วก็ความสวยงามนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือต้องยึดติดนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แน่นหนาด้วยนะคะ อย่างองค์พระพิฆเนศองค์นี้นะคะ ก็คือจะมี2ชิ้นก็คือบัวกับตัวองค์พระพิฆเนศนะคะ อันนี้เนี่ยเราจะต้องทำการติดนะคะ ติดเทปกาวให้แน่นหนาเลยนะคะ ซึ่งเทปกาวนะคะสำคัญมากๆ คุณผู้ชมควรเลือกเทปกาวที่ใช้สำหรับติดตั้งไว้ในรถยนต์นะคะ จะดีมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของใครหรือว่าสิ่งบูชาของใครนะคะ ไม่ใช่เป็นแบบตั้งวางแบบนี้ เป็นแบบแขวนประมาณนี้นะคะ ก็จริงๆเราไม่อยากแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะแขวนจริงๆเนี่ยควรที่จะแขวนนะคะ สิ่งบูชาของเราเนี่ยให้ติดกับกระจกหลังรถเอาไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมันยาวกว่านี้เนี่ยเวลาเราขับรถเนี่ยมันก็จะแกว่งไปแกว่งมานะคะ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นได้นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ไม่ควรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งวางในรถมากเกินไปค่ะ เพราะว่าหลายคนนะคะมีสิ่งของที่เคารพศรัทธาเนี่ยมากมายหลายชิ้นอันนี้ก็เข้าใจนะคะก็เลยวางเต็มหน้าคอนโซลรถเต็มไปหมดเลยค่ะแถมยังมีเครื่องรางนะคะแขวนเต็มกระจกมองหลังมากมายเสียอีกถ้าหากเรามีมากเกินไปนะคะจนไม่สามารถจัดท่าทางการขับรถของเราได้หรือว่าไม่สามารถนั่งขับรถได้อย่างถนัดหรือว่าผ่อนคลายนะคะก็จะส่งผลให้ร่างกายของเรานะคะรู้สึกเกร็งแล้วก็เกิดอาการปวดเมื่อยตามมาได้นั่นเองค่ะ ในเมื่อเราต้องการเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็อยากให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเราในขณะขับขี่ยานพาหนะนะคะเราก็อย่าลืมที่จะต้องยึดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แน่นหนาด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกับโสภิรัชญาพามูได้ใหม่ทุกวันอังคาร1 ทุ่มทาง Facebook และ YouTube Auto Info คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับคุณวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ